สวัสดีครับ อันนี้เราทดสอบ เซ็นเซอร์ หรือตัววัดความร้อนของเครื่อง รถไถเครื่องยนต์ครับ ทดสอบดูว่าระบบ ระบบ เกจความร้อนใช้ได้หรือไม่ อันนี้เราถอดออกมา ถอดชิ้นงานออกมาจากตัวเครื่อง แล้วก็มาต่อสาย สายระบบสายสายออกจากระบบในรถยนต์ สายดิน อันนี้สายดิน อันนี้สายไฟ เข้า แล้วก็จุ่มน้ำ จุ่มน้ำ แล้วก็ แล้วก็เผา ต้มน้ำให้มันเดือดเนี่ยต้มน้ำให้มันเดือด ตอนนี้ ตอนนี้เราทดสอบได้แล้วว่ามันใช้ได้ ก็คือเกจความร้อนมันขึ้น ขึ้น ขึ้นจนเกือบสุด แล้วเราก็หยุดหยุด ต้มน้ำ แล้วก็ปล่อยให้มันเย็นลง ปล่อยให้เย็นลง ตอนนี้ก็เกือบจะ เกือบจะหมดแล้ว ก็เป็นอันว่า ระบบ เกจความร้อนใช้ได้